จีน เราเรียกว่า紫薇ภาษาจีนนะฮะ อันนี้มี 400 ปีแล้วครับตัวนี้แท้ๆเลยนะครับ ถ้าปกตินะฮะเรามีใบไม้ออกเราอย่างนี้มันจะสั่งเลย
อ๋อ
มาจี้เลย
จะสั่น
เหมือนคล้ายๆเหมือนคล้ายๆต้นไมยราบบ้านเราอะค่ะท่าน
จะ นะ ฮะ ส่วนใหญ่อันนี้นะฮะความหมายก็เกี่ยวกับอายุยืนนาน
อ่า
อายุยืนนานนะฮะส่วนใหญ่ที่แต่ว่าที่ต้องปลูกไม่ได้นะอันนี้
ปลูกไม่ได้
ต้องปลูกอยู่ในวัด
ว่าในวัดในวัง
ในวัดหรือในวังจะปลูกได้
ใช่
ที่บ้านนะต้นไม้แบบนี้ปลูกไม่ได้
มันเป็นของที่สูงไง ไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาจะมีได้
ห้ามปลูกนะอันนี้ปลูกที่บ้านไม่ได้
แล้วกี่ปีถึงจะโตครับ
น่ะ
อันนั้น
อันนี้
ก็
400 กว่าปีแล้ว
400 ปี
อันนี้คือโตสุดแล้ว
แท้ๆเลย
ใช่เห็นไหมจากไม้เป็นหินแล้วเห็นปะ
นะฮะเนี่ยเห็นไหมต้น
บนนะอ้าว
นี้
อ๋อเห็นปะ
นะฮะ
ระยะยาวนาน
อันนี้หิน
เขา
นู่นแล้วมอง
อันนี้เนี่ย
ประคองไว้
ขึ้นไป
อันนี้เนี่ยเห็นไหม
ไง
บนนี่ไงข้างบนน่ะเห็นปะ
ตัวเป็นอันนี้เราเลย
ต้นเนี้ย400 ปีแล้ว
ครับ โอเคถ่ายเสร็จแล้วจบไป จ้า
ไปพูด โอเค